สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆนะฮะเรียกได้ว่ามีเรื่องที่สดใสสดใสสดใสมากๆมาอัปเดตกันนะครับ สดใสกว่าแอดกิฟอีกนะฮะแอดกิฟขอเสียงหน่อยฮะ
สดใสเท่าโลกทั้งใบก็ต้องลาลิสากับสีฟ้าของเจอค่ะ คิดถึงสีฟ้าเห็นหนูลิสก็หิวเลย
อันนี้สโลแกนคุ้นๆนะครับเนี่ย
ก็น้องน่ารักน่ากินสักขนาดนี้นะคะ
เรียกได้ว่าสดใสนี่มองจากจักรวาลลงมายังเห็นเลยนะฮะโอ้โห เท่าที่ดูจากในรูปและสไตล์การแต่งตัวรวมถึงเฟอร์นิเจอร์และท้องฟ้าใน background ด้านหลังที่สะท้อนกับกระจกเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ดาลัสเหมือนเดิมนะฮะก็ดูจากที่แอดกิฟแอดกิฟบอกว่าเยเกียวโพสต์
ยายเกียว ยายเกียวโพส
ไอ จี
ออกมาเลิงล่าอยู่นอกบ้าน
ออกมาเที่ยวอยู่ที่ดัลลัสนะฮะก็คิดว่าน้องก็น่าจะยังอยู่เหมือนกันก็วานเจ้าหนูน้อยยอดนักสืบโค นันนะฮะช่วยกันสืบเล็กน้อยนะฮะว่าถูกต้องตามที่แอดพูดหรือเปล่านะครับ แต่จะบอกว่าคือในรูปเนี่ยสดใสมากๆนะครับมากับการแต่งตัวแบบนี้ฮะที่น้องแต่งอยู่บ่อยๆนะฮะแนว street อีกแล้วไหมแอดกิฟ
เนาะ น้องก็ไม่ได้ดูพกถนนอะไรมานะ
ไม่ street ไม่ใช่ street ถนนแนวการแต่งตัว
อ๋อ น้องแต่งสติก็คือจะเท่ๆโอเวอร์โอเวอร์ทรงหลวม
เอ อก็แบบ กาง อันนี้ก็เป็นแบบกางเกงหลวมๆเนาะแล้วก็มีเสื้อฮู้ดนะฮะแล้วก็มีหมวกนะครับต้องบอกว่าน้องนี่เป็นคนที่ชอบใส่หมวกจริงๆนะกิฟเห็นน้องทีไรน้อง่ใส่หมวกตลอด
ๆใช ก็คือขนาดตอนนั้นถูกแซวว่าตอนที่กลับมาเมืองไทยจำได้ปะแล้วลงอ่างเล่นน้ำกับเพื่อน
อืม
เป็นคนเดียวที่ใส่
ใส่หมวก
เซ็กซี่นะเป็นบิกินี่ก็ยังมีหมวกนะ
<laughs>
แต่ความมหัศจรรย์ก็คือทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนจะแต่งอย่างนั้นได้ไง
อ่าใช่
แต่ลาลิสาคือแต่งได้นะโอ้
ถ้าถ้าเอาหมวกมาใส่หัวแอดกิฟเป็นไงฮะ
ตลก
ไม่เหมือนน้องเหรอ
ให้เหมือนน้องอ่ะ
แล้วนี่แบบเขาน้องแต่งแบบนี้ด้วยนะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะวัยรุ่นฮิปฮอปอ่ะที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อฮู้ดคลุมอีกหนึ่งทีบนบนข้างบนน่ะเห็นนะ
อ๋อแอปเปิลเคยทำไหมล่ะอากาศเมืองไทยก็เย็นอยู่นะ
<laughs> ยังเลยฮะโอ้โหตอนตอนนี้อันนี้เข้าหน้าหนาวเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห
ยังไม่เคยลองเหรอ โอ้ โหนอนหนาวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้หนาวมากๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนอ่ะ ไปต่อไม่ถูกเลยนะฮะอ่ะก็นี่แหละพูดถึงรอยยิ้มที่สุดแสนจะสดใสของน้องนะฮะโอ้โหก็แฟนๆก็เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทั้งคอมเมนต์นะฮะจำนวนมากแล้วก็ทั้งก๊อปรูปไปลงในเขาเรียกว่าสื่อโซเชียลช่องทางต่างๆนะใช่ก็พอน้องมาก็ดีใจกันใหญ่นะฮะก็มีการหยิบยกไปโพสต์ในพื้นที่ต่างๆนะฮะเพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าเออน้องมาแล้วน้องมาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปแชร์ต่อใช่ไหม แล้วก็ขออัปเดตตัวเลขของ ไอ จี น้องนิดนึง ตอนนี้ แปดแสิบสามจุดห้า ล้าน follower นะคะ
โอ้โห
ด้วยการโพสต์แค่เพียง เก้าร้อยแปด ครั้ง ขนาดยังไม่ถึงพันครั้งนะ ยอดยังขนาดนี้หลายคน โอ้โหเขาโพสต์กันไป สี่ห้าพันรูปแล้ว
ใช่แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย
น้องลิสโพสต์แค่เก้าร้อยแปด ครั้ง
อีกนิดนึงก็น่าจะ แปดสิบสี่ ล้านแล้วนะฮะ
ใช
แล้วก็เดินหน้าต่อไปกันเรื่อยๆเลยรับรองว่า
่
หนึ่งร้อย ล้านมาแน่นอนนะครับทุกคน
ล่าสุดก็คือยอดคลิกไลค์อยู่ที่สองล้านเจ็ดนะคะทุกคนรีบไปคลิกไลค์น้องเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะว่าอย่างภาพคอนเมื่อวานตอนนี้หกล้านใช่ไหมคือปกติน้องเราเนี่ยทำสถิติสิบล้านตลอด
ถูกต้องฮะ
แต่เนี่ยมันมีความผิดปกติคือลงมาเหลือหกล้านเจ็ดล้านได้ยังไง
ไอ จี มันน่าจะมีปัญหาอีกแล้วเหรอมั้งชอบมีปัญหานะฮะ
นะ เดี๋ยวเพิ่งตอนนี้ใครเป็นเจ้าของเลยเนี่ยงงไปหมดละ
ไม่ ไอ จี นี่ก็คนเดิมฮะไอที่ที่เขาซื้อทวิตเตอร์นั่นอีลอนมัสฮะคนละคนกัน
เหรอ อ้าวโอ้ดูผิดข่าวมาเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากฝากไว้นิดนึงก็เวลาที่เข้าไปคอมเมนต์รูปน้องอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่า
อย่าคอมเมนต์เป็นแบบสติกเกอร์อันเดียวรัวๆนะฮะมันเหมือนกับเขาจะตรวจจับว่าเราเป็นบอทเป็นตัวป่วนอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ให้น่ารักน่ารักนะฮะเผื่อน้องแวะมาอ่านจะได้มีกำลังใจนะครบ
เออ ค่ะและอันันี้ก็คือหนูลิสนี่คือโพสต์ภาพเดี่ยวใช่ไหม แล้วคราวนี้ความต้องสงสัยเพราะเมื่อกี้แอดโป้ให้เป็นนักสืบโคอะไรนะโคนัน
คนนั้นฮะอ่าคนนั้นฮะ
อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเราจะเข้าน้องชัยยองซีว่าโพสต์อย่างกะนะคะ ช่วงนี้
อืม
ก็จะบอกว่ามีโพสต์นะคะ ภาพตัวเองด้วยนะ น่ารักน่ารักนะคะ ไปเมื่อหนึ่งวันที่แล้ว ภาพสาวชุดดำเซ็กซี่เวอร์นะคะ และมีโพสต์คู่กับ
พี่จีซูฮะ
พี่ซูนะสิทุกคน เอ๋ยังไง
อืมยังงอนกันอยู่หรือเปล่านะ
ยังงอนไม้แล้วก็มีโพสต์บรรยากาศในคอนเสิร์ตนะคะ เห็นคอนบงชมพูเป็นทะเลสาบสีชมพูเต็มเลย
อืม
แบบนี้ แต่แหมเราก็รอลุ้นภาพคู่กับเจ้าตัวแสบของเรา
ใช
ไม่มาช้ากะทีนะ
่ ก็ถ้ายังงอนกันอยู่ก็มีหลายๆคนเข้ามาถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำยังไงดีอยากให้สองคนคุยกันอะไรแบบเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวแอดจะเดินไปบอกพี่ซูให้เอ้ยไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยว
เดินไปบอกน้องแชง
เรา เราเรา
ไม่ได้ดิ
เราแอดจะเดินไปบอกโรเซ่ให้เหรอ
เออว่าแบบเอ้ยดีกันได้แล้ว แต่ว่ามีคนต้องสงสัยว่าบนเวทีคอนเสิร์ตมีอยู่รอบหนึ่งที่ทั้งคู่ต่อคิวกันอยู่
อ๋อ
ต่อคิวกันอยู่คืออะไรต่อคิวกันอยู่กำลังจะเดินออกมาแสดง
อืม อืม
แล้วพี่ซูก็เดินไปจับน้องลิสข้างหน้าเหมือนจับตรงหัวไหล่นึกออกปะแล้วพูดอัมซิมิดาอะไรไม่รู้นะ
อืม อืม พี่ซูพูดอะไร
แล้วก็ อันทำซิมิดาอะไรไม่รู้ แล้วก็ลิสก็ยิ้มแบบแห้งๆแบบ <laughs> ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ้า
แล้วก็เดินไปจับน้องแชงที่อยู่ข้างหลังต่อแถวกันนิดนึง แล้วก็พูดเหมือนกันเจอเนคำซิมิดาอย่างงี้นะ
อืม อ่า
แล้วน้องแชงก็ยิ้มแห้งแบบ <laughs> ก็ได้อย่างงี้เหมือนกัน ก็เลยเดาว่า
อ๋อ
<laughs> เดาล้วนๆเลยว่า พี่น่าจะบอกว่าเธอสองคนจีกันได้แล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนั้นสำเนียงฝรั่งไปหน่อย
อืม
พี่จะบอกว่าเธอสองคน
อืม
<laughs> ทำไมมันเข้ามาเห็นว่า
ก็คือเอาง่ายๆพี่จีซูไปเคลียร์แล้วใช่ไหม
น่าจะไปเคลียร์ใจเขาบอกช็อตเนี้ยใช่เพราะว่าอากับกริยาแล้วก็การที่ไปทำกับทั้งคู่เหมือนกันน่ะ
ก็คือพี่จีซูเดินเข้าไปบีบหัวไหล่เลย
ท่าทางอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆจับเบาๆแล้วก็บอกว่าแบบอย่ามางานงานนะตัวเองดีกันได้แล้วแฟนๆดูอยู่เดี๋ยวจะแฟนสงสัยนะเอออย่างนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่สงสัยเลยรู้ทั่วโลกแล้ว
นึก นึกหน้าพี่จีซูออกเลยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ดีกันนะครับถ้าพี่จีซูสดใสขนาดนั้น
แล้ว แล้วพี่แกก็ไปเริงระบำต่อก็เลยไม่รู้ว่าเอ้าเคลียร์หรือเปล่าพี่เคลียร์หรือพี่อะไร
อ่า แต่ แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าทัวร์ด้วยกันเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงต้องแบบคุยกันแหละไม่คุยกันไม่ได้หรอกมันเป็นแหมเนาะรู้ๆกันอยู่นะฮะ
ใช่ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าทั้งหมดที่หลายคนสงสัยว่าดีไม่ดีอะไรยังไงประมาณนั้นนะจ๊ะ
ได้ครับอ่าวันนี้ไปก่อนนะฮะไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ